Dripping like gold, you've got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
ครัวหน้าบ้านสวัสดีครับผมอ่าหลังจากเลิกงานเนาะน้องเนาะ อ่าตากล้องเนาะก็มาช่วยกันทำนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับมีเมนูแบบ จริงๆมีเมนูจานเดียวไหมหรอ
เมนูจานด่วน
เออจานด่วนจานเดียวนะครับ เหมือนเราไปกินตามร้านอาหารนะครับ เพราะว่าตากล้องบอกว่า วันนี้เลิกงานมาก็คือเหนื่อยๆเพลียๆนะครับ เอาอาหารจานเดียวดีกว่าเลยจัดให้เลย บอกว่าอยากกินอย่างบอกว่าอยากกินผัดอันนี้อะไรนะ
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วนะครับ โอ้โชว์หน่อยแล้วเอียงหน่อย จานเบลเลอร์นะครับ <laughs> ผัดซีอิ๊วนะครับ แล้วก็เราจะมาเมนูเสริมเนาะ อันนี้ก็ปลาย่างนะครับ
ผัด
อันนี้ปลาเป็นของปลาก็
ปลาสร้อยเหรอ
เออโอ้ยเกือบหล่นปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยย่างครับเราซื้อมาหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเราวันพรุ่งนี้จะ
จะลาบ
ลาบนะครับ แน่นอนพรุ่งนี้ลาบสูตรเมืองเมืองเลย ลาบพร้อมก้างเลยนะครับ วันพรุ่งนี้อย่างใด เพื่อนๆก็อย่าลืมพลาดติดตามลาบปลาสร้อยนะครับ อ่า และส่วนนั้นเมนูนี้เหรออ่ะ
อันนี้
แต่ก็แนะนำหน่อย
เป็นแกง
แกงอะไรนะ
แกงมันฝรั่ง
แกงมันฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นอาหารแบบประจำบ้านนะครับ ของที่นี่เลยเนาะ เป็นอาหารที่เราชอบกินบ่อยเนาะ อ่า โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพตรงไหนที่ว่าพอแล้วมาหันนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นตรงบนให้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม ถึงเวลาชิมกันแล้วเนาะ
ก่อนกินยังไงนะ
ก่อนกินทำยังไงนะ ช่วย อืม
กดไลค์ให้หน่อย
อืมอืมอืมให้หน่อยนะครับ อ่ะ โอเคครับ มารับชมรับชิมด้วยกันเลยครับผม
ผัดซีอิ๊ว
อันนี้เป็นไงไม่รู้มีไข่ไหมเนี่ย อืม แต่หอมนะ น่าจะไปทำเนี่ยแต่ ผัดซีอิ๊วใช่ไหม น้ำปลา อ่า น้ำปลาไปว่าฝั่งนู้นได้ไหม อ่า มาครับ มาช่วยกันปรุงรสเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ชิมด้วยกันนะครับ เอาน้ำตาล
อ่า
พริกป่นเพิ่งคั่วเมื่อกี้หอมมากนะครับ คั่วกันแต่ว่า ของเรามีนี่ โอ้ย แกงมันฝรั่งนี่ของโปรดผมเลยนะ ร้อนๆ ถ้าแกงมันร้อนๆเลย เขาบอกว่า อย่าห้าว อย่าห้าว ถ้าห้าวแล้วมัน
เอาแล้วยังไง
มันร้อนเลยดิ
ลวกลิ้น
อ่า โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ แล้วก็ ฝากสวัสดีไปถึงพี่น้องต่างแดนด้วยนะครับ เอ้า ร้อนมาก อืม มันร้อนละพอดี กว่าจะ กว่าจะตั้งกล้องนี่เย็นพอดี ดีนะ มีเวลาตั้งกล้อง มันฝรั่งก็แกงใส่เล้งนะครับ เล้งหรือว่ากระดูกหมูนะฮะ โอ้แซ่บ แต่วันนี้ตากล้องเขาขอกินไอ้นี่ โอ้ยบีบมาถึงขาได้ขาเปรี้ยวแล้วนี่ <laughs> อืม ก่อนทานแล้วก็ต้องมีปูเงือบ สักหน่อยนะครับ แต่นี่เป็นเมนูง่ายๆจริงแต่ว่ากินอร่อยนะ อืม อันนี้ท่านได้ข้าวร้อนๆนะมีอยู่
มีข้าวแต่ยังไม่ไม่ใส่
อืมยังไม่กินนะครับ
ยังไม่ยังไม่กิน กินผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วก่อน <laughs> กินอะไรต่อชิมผัดซีอิ๊วหน่อยชิมแบบไม่นั่นนะ
ไม่ปรุงหรอก
ไม่ปรุงนะแต่ว่าพวกนี้ โอ้แต่จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
เยอะอยู่นะโลนึงได้ไหมหรือว่าครึ่งโล
อืมโลนึงนี่แหละ จานเบลอขนาดนี้ นี่เป็นลูกครึ่งแล้วเนี่ยอร่อยนะ
ที่อยากทำผัดซีอิ๊วเพราะว่ามันมีผักอยู่แล้วอะเนาะ <laughs> เสียดายผัก
อืมอืมใช้มือเลย
อืม อืม
ช่วงนี้อากาศเชียงใหม่ยังดีอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ก็ ยังเย็นอยู่เนาะช่วงเช้าเนาะ
เย็นอยู่
บรรยากาศยังดีใครที่มีวันหยุดนะครับก็สามารถมาเที่ยวได้เนาะ ว้าว แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใครที่มาเที่ยวแล้วเอออยากมาจะมาเที่ยวหาครัวหน้าบ้านbyนิรันดร์ ก็เบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับโทรมาแล้วครับ อืมอืม
อืม
ปลาสร้อย ไม่ได้เอาขี้ออก หอมแต่มันจะมีรสขมหน่อยนึงนะแซ่บอีหลี
อืม
อันนี้ปรุงแล้วบอก
ปรุงแล้ว
ขอชิมหน่อยได้ไหมไม่ไม่ได้ปรุงตัวนี้
อันนี้ไหมอ่ะ
เอาเอาอันนี้ชิมหน่อยอ๋อขอชิมรสชาติหน่อย อืม
ขาดอะไรขาดเปรี้ยวใช่ไหม
ไม่อะ กลัวร้านค้าขายไม่ได้
<laughs> จริงๆชอบประมาณนี้แหละเผ็ดหน่อย
อืม จะพูดถึงว่า ถ้าไปทำขายอ่ะกลัวร้านค้าเขาขายไม่ได้
อืม
แซ่บ
<laughs> ขอที่พูดหน่อย
อืม เอา ก็แต่ว่ากินมันฝรั่งนิดนึง ว้าวกลับมาค่ำนะครับ <coughs> พอมาถึงปุ๊บ หาเมนูอะไรได้ก็ซื้อการ์ตูนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาทำกันนะครับส่วนปลาอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีอะนะ นานๆจะมีทีใช่
นานๆจะมี
จริงปลาพวกนี้ ทอดกรอบๆแล้วก็กินกับน้ำจิ้มสามรสก็อร่อยนะ
อู้พริกขั่วเองนี่เผ็ดมากเลย
อืม มันหอม
หอมด้วย
หอมหอมแล้ว
อืม
แล้วแบบเอ้ยอยากจะกินอันนี้สักหน่อย
เผ็ดอร่อย อืม
ตักให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
ผัดซีอิ๊วเหรอ
อันนี้ เออเนี่ยเดี๋ยวชิมอ่ะตักให้หน่อย
ต้องเอาหาตังค์ให้
โอ้ทำจานเบลอนะกินหมดแล้วเนี่ย ถ้าไม่หมดก็ อุ่นไมโครเวฟพรุ่งนี้เนาะ กินตอนเช้า โอ้เยอะนะเนี่ย ทำเป็นโลเหมือนกันแหละ
กินได้ทั้งหมู่บ้าน
อืม <laughs> ไข่ห้าฟอง
นึกว่าลงเลี้ยงลงลงทาน
<laughs> อ่าโอเค แค่นั้นพอ โอ้ยเยอะนะอิ่ม
จะอิ่มไหม
อ่ามามามาเดี๋ยวจะมาชิมกัน โอ้ยไม่เอามาทีเอามา
อืมมะนาว
มะนาวมาเลย บีบมะนาวเปรี้ยวๆนะครับ ผมเป็นคนชอบเปรี้ยว กินเปรี้ยวๆ ว้าว แล้วก็ใส่สังขยะ
น้ำตาล
น้ำตาลเล็กน้อย
แต่แต่พริก
โอ้น้ำตาลทำไม
พริกป่นนี่ต้องขอตักแบบไม่ให้ลมปลิวมานะ
นี่ใส่น้ำตาลเล็กน้อย
ตักเอานะคะ
อ่าพริกป่นตักเอาเนาะ นี่วางนี่ลงกัน
ลมมันค่อยออก
อ่ะชุลมุนนิดหน่อยนะครับ ถึงช่วงปรุง พริกป่น แต่ก็ว่าต้องตักเอา เอาเรียบร้อย ตักไปแล้ว
อืม ปั๊ม
ใส่ไปเลย อ่ามาน้ำปลาด้วย เดี๋ยวคุกๆเขาๆเออแต่นี่จะ ชอบกินอันนี้
อืม
อ่า มา
อืม
กินกันสองคนหมดได้ไหมเนี่ย
ไม่หมด
ไม่ไม่จะกินให้หมดได้ไหม
เอา กินทีเดียว
หมดไหม
ไหนที่ไหนที่จานนั่น
เนี่ยเราจะกินตรงเนี้ย
ไม่หมดหรอกว่าไป
ไม่หมดเหรอเยอะไปเหรอ
<laughs> มันต้องเป็นโล กินสักประมาณ
แต่วันนั้นเราซื้อมาทำไมกินหมด
อันนั้นครึ่งโลเอง
ครึ่งโลเหรอนี่โลหนึ่งเหรอ
อันนี้โลหนึ่งเยอะ
เอาคำใหญ่ๆเลยเพื่อนๆนะครับคำใหญ่ๆให้โชว์ให้ดูอืม อืม อืม
อันนี้เป็นก้านคะน้าใช่ไหมหรืออะไรนะดอกมันเหรอ
อืมดอกคะน้าเอามาผัด
อืม
เดี๋ยวเราซื้อมา ดอกคะน้า แล้วก็อันนี้ จะทำเหมือน ไอ้นั่นไงก็ใส่ไอ้ขึ้นช่ายกับไอ้ ต้นหอมด้วยทำให้มันหอมขึ้นมาอีก
อืม
แซ่บนะ อืม อืมดี ปรุงปรุงเงือบก่อน อืม อืม อันนี้ปรุงแล้วพอดีลองชิมดูหน่อย
อืม
แซ่บนะ เออไปไว้ฝั่งนู้นแล้วก็ได้ อืมเดี๋ยวนี้จะเหงา ผมเหงา เนี่ยเวลาแกงเอ่อมันฝรั่งนะครับผมชอบแบบ เนี่ยใหญ่ๆโตๆเลยหั่นชิ้นใหญ่ๆเลย อืม จริงๆถ้ากินมันฝรั่งมันต้องกินข้าวได้เนาะ
มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่บอก
แต่หวานนิดไปนิดนึงเขาเป็นคนชอบหวาน
ของเขาเหรออ๋อนี่เป็นคนชอบหวานครับ
หรือว่าคนไม่ทั่วไม่รู้นะ
ไม่ไม่ชอบหวานอยู่แล้วในในส่วนตัวชอบหวานหวานเผ็ดเปรี้ยวอ่า ขมอืมนี่
อืม เผ็ด ปลาซอส
ปลาสร้อยนะครับพรุ่งนี้ ลาบปลาสร้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเชฟอ๋องก่อนว่าจะมาได้ไหม ถ้ามาได้ก็มาด้วยกันนะครับ เพราะว่าเตรียมมาแล้ว ก็ซื้อมาโลหนึ่งนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่าเป็นอันนี้เขาเรียกว่าปลาเขื่อนปลาแม่น้ำเออใช่ครับ ก็คือเป็นมันก็หายากเหมือนกันนะนานๆจะมีมาที
ไม่ค่อยมีอืม
อืมแต่แต่ภาคภาคอีสานหาง่ายมาก
นานที
เห็นเขาไปลงยอลงอะไรกันนะนะแป๊บเดียวก็ได้ละเอามาทำกินกันละนะครับ แต่ระวังก้างหน่อยไหม
อืม
ไม่กินนั่น อะไรนะ แกงมันฝรั่งชอบกิน อืม
อื้อหือปากจริงปากลิ้นนะ
ละมุน บอกแล้ว เพราะว่าปลาตัวเล็กมันจะมีแก้งแทรกๆนะครับ
มันเป็นแง่งเนาะ
อืม
ปากลิ้นเลยอ่ะ
ลาบอย่างเดียวนะครับ มันพรุ่งนี้
อ๋อ
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามลาบปลา อะไรนะ
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยด้วยนะครับ ผมๆนะครับ ลาบสุดเหนือเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาเกล็ดมันออก แล้วก็เอาหัวกระท้าย
อืม
หัวกระหาง เอาไปต้มกับขี้มันต้มขมๆจำหล่อม
อืม
แน่ แล้วก็ ลาบเหมือนเราลาบปลาทุกๆครั้งนะครับ สุด ครัวหน้าบ้าน byนิรันดร์แน่ <laughs> กินสักคำ โม้เกิน
จะอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วเหรอ โอ้เหลือตั้งเยอะนะ พรุ่งพรุ่งนี้เอาเอาไปทำงานได้ไหม
เอาไปได้อยู่
เออ แล้วก็เอาไมโครเวฟอบๆไป
อุ้ย
พรุ่งนี้ก็เตรียมเครื่องปรุงมันไป อันนี้มันจริงๆมันต้อง
ร้อนๆนะ
ถั่วลิสงใส่ได้ไหม
อ๋อเออไม่เคยกินใส่ถั่วลิสง
ไม่เคยกินเหรอ อันนี้มันผัดไทยใช่ไหม
อันนี้มันผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วอ้อมผัดไทยที่ใส่
ใช่
อืม แต่ว่ารสชาติคล้ายๆกันใช่ไหม
อืม
อืมไม่ชอบ
แต่ว่าถั่วงอก
อืม ชอบผักมันสดๆเนี่ย ขออนุญาตใช้มือแล้วครับ อืมจับ อืม หอม อร่อย ก็ ยังไงนะ ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะเราเลิกงานมาเนาะ แกงผักนี่ เออแต่ใช้เวลานานเหมือนกันนะ เลิกงาน วันนี้เลิกงานมาทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ โอ้ สามทุ่มกว่า เพราะเราทำหนึ่ง สอง โอ้
โอ้คั่วพริกตำพริกอีกอ่ะ
อืม หลายอย่างนะครับ เรา ถ่ายคลิปกันแค่ สิบห้านาทีเนาะ อืม แต่ว่าทำกัน โอ้ ชั่วโมงกว่า สองชั่วโมงนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราจะ พยายามกินจานนี้ให้หมดแล้วกันนะครับถ้าไม่หมดต่อพรุ่งนี้เนาะอ่ะโอเคแล้วก็ เมนูก็วันนี้ก็จะมีในส่วนของ อะไรนะ
ผัดซีอิ๊วต้มใหญ่
ผัดซีอิ๊วนะครับ <laughs> แล้วก็แกงมันฝรั่งใส่เล้งนะครับหรือว่าใส่กระดูกหมูนะครับ
แกง
อ่าแล้วก็มีปลา
ปลาปิ้งอะ
ปลาปิ้งนะครับ
อ๋อ
อืมหอมแต่ว่าขี้มันขมนะอ่าโอเคเป็นเป็นปลาสร้อยนะ
อืม
พอดีซื้อมาโลนึงก็ลองแบ่งมาปิ้งกินกันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็พรุ่งนี้จะลาบนะครับ สำหรับวันนี้เราปิดคลิป
ไม่คลิปค่ะ
ประมาณนี้นะ
ได้
อ่าโอเค
<laughs>
อ่าสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ อ่ายังไงจะปิดคลิปแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ